ไปดูอันนี้ค่ะเขาบอกว่าดีเจนุ้ยเนี่ยมาเปิดใจหลังจากที่ถูกคุณแอนตบดังสนั่นกลางเวทีคือเข้าใจคนเดือดชี้ให้เห็นเรื่องของความเท่าเทียมกันนะคะคือ ละครเกมทรยศเขาเรียกว่าเขามีการจัดงาน
ค่ะ
เอ็นเกมทรยศปิดโรงดูตอนจบด้วยกันนะคะทีนี้ในวันนั้นเนี่ยดีเจนุ้ยเขาเป็นพิธีกร
อืม
แล้วก็มีจังหวะมีคลิปนาทีที่คุณแอนเนี่ยตบปั๊บเข้าไป
อืม
คุณแอนทองประสมตบหน้าดีเจนุ้ยกลางเวที มันก็เลยกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์นะคะล่าสุดดีเจนุ้ยเองเขามีการเปิดเผยบอกว่าขอบคุณทุกคนที่ส่งข้อความมาเรื่องที่จะอธิบายคือมันไม่มีอะไรเลยมันเป็นเรื่องที่เรารู้อยู่แล้วพี่แอนเขาปูเรื่องอยู่แล้วว่าเขาจะเล่นกับเราแบบนั้นเราก็คิดอยู่แล้วว่ามันจะต้องมีช็อตตบหน้าก็เลยไม่ได้ตกใจมากถ้าพุ่งเข้ามาแล้วตบเลยเนี่ยก็ค่อยว่ากัน สำหรับคลิปนี้ค่ะไม่ได้มีการนัดหมายกันมาก่อนถามว่าเจ็บไหมมันก็เจ็บแต่ก็ต้องไปต่อซึ่งตัวคุณนุ้ยเองเขาก็บอกว่าเขาขอบคุณชาวเน็ต แล้วก็เคารพความคิดเห็นของทุกคนเพราะว่ามันทำให้เราเห็นว่าในยุคนี้เนี่ยมันมีความเท่าเทียมกัน
ถูก
ไม่ใช่ว่าใครจะมาทำกับใครได้หรือคุณจะมาลงกับใครก็ได้
อืม
เนี่ย คือเหมือนเหมือนจริงๆในเรื่องคือพี่แอนเวลาเขาเล่นฉากแบบมีตบเขาเล่นจริงถูกไหมล่ะมันก็เลยแบบ
เขาเล่นจริง
อืม
เหมือนเป็นคำถามที่ถามไปอะไรอย่างเงี้ยคุณแอนเขาก็เลยเหมือน
เหมือนนุ้ยเองก็ตกใจมันก็บอกว่าอุ้ยจุมนุ้ยเจ็บจริงแต่ว่าคืออย่าลืมว่านุ้ยกับคุณแอนเขาก็สนิทกัน เขา
อืม
อืม
ทำรายการด้วยกันมาหลายสิบปีนะรายการที่นุ้ยเป็นพิธีกรอยู่
อ่า
ก็แบบก็เหมือนว่าก็คือถ้าเกิดเนี้ยอาจจะตกใจแต่เหมือนพี่แอนเขาก็น่าจะปูก่อนเออ
พี่แอนเขาปลูเขาเขาเขาอธิบายกำลังเล่าเรื่องอะไรกันไป
ปูมาแล้ว
เออ
ก่อนแล้วแล้วก็เข้ามาตบ
ก็เลยแบบพอมองเห็น
ตบจริงเรื่องตบจริงตบปลอมมันเห็นเท่าที่คลิปมีคลิปไหมล่ะ
อ่าประมาณอย่างนั้นน่ะ
เราลองดูคลิปไหมล่ะ มีคลิปไหม
มีไหม
อ่ะคลิปมาลูก
อ่าลองดูมา เห็นคุณนุ้ยลงอยู่
ยืนอยู่เราก็ก็ก็ยืนอยู่เราก็
ทุกคนรู้รู้อยู่แล้วว่าพี่แอนเล่นจริง
ค่ะ
ผมกำลังจะบอกว่าเจ็บจริงไม่ใช่เขาหรอกครับ
คือถามนิดนึงนะแอนถามนิดเดียวเหอะอย่างสมมติถ้าเกิดนุ้ยโดนแอนตบอะสมมติสมมติตบเบาๆตบหลอกๆเลยนะสมมติรับรับแล้วอันนี้คนดูนะคนดูดูนะอันนี้คือตบหลอกนี่น่ะ
ว่า อ่ะ
fake ไหม fake ไหมอ่าแต่ถ้าสมมุติว่า
อ้าวทำไมไม่ช่วยกันนะฮะ
การแสดง fake เขายืนยืนอยู่แล้วก็ เห็นป่ะ ความโอแสบมือเหมือนกันนะขอโทษนะลูก
เนี่ยเห็นไหม
เข้าใจความรู้สึกพี่แล้วฮะ
โดยเขาเขาเข้าใจเข้าใจยังครับเออ
หนูเข้าใจความรู้สึกพี่แล้วฮะ
เข้าใจยังเข้าใจจ่อยยัง
เขาเข้าใจพี่แล้วแต่ไม่เข้าใจพี่แอนเลยฮะตอนเนี้ย
รอยนิ้วเลยอ่ะ เฮ้ยเป็นรอยนิ้วจริงด้วยอ่ะแอนมือหนักแอนขอโทษนะ
นุ้ยอ่อนไหวนุ้ยเขียวง่าย
ยืนอยู่แล้วก็
นะก็เป็นนั้นก็คือเขาก็มีการขอโทษขอโพยกันบนเวทีแล้ว
อื ม
อืม
แต่แน่นอนว่าคอมเมนต์ก็เดือด
น่า
พอสมควร
อืม
ใช่ใช่นี่แหละ
ด้วยภาพที่ออกมาเนาะ
นี่หลายคนเลยบอกคิดถึงคุณแม่มดทำไมเดี๋ยวนี้แม่มดไม่เป็นพิธีกรแบบนี้บ้าง
อ๋อ หมายถึงว่าให้พี่มดไปแทน
เพราะล่าสุดท้ายคนไปดูคุณแม่เยอะนะพิธีกรคู่กับคุณนายอ้ำนะ
อ่า
นานนะ
เออที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะ
ที่เซ็นทรัลลาดพร้าววัน
อ๋อ
เออ
นั้น
ที่ว่าเปิดตัวใช่ไหม?
วันนั้นหนูไปอยู่นะหนู
ใช่
จริง
แอบเห็นอยู่
คนเยอะ
น้องมดดำค่ะคุณพุยเอเรียกน้องมดดำน้องมดดำ
เออ แต่จริง ๆ ไม่ได้เห็นแบบพี่มดในมุมพิธีกรมานานมาก
เออ
ก็นี่ไงอ่าน
เลยนะ
วันนั้นขึ้นกับใครพี่ธัญญาปะ
ข่าว คุณยายธัญญา
เออจำได้อยู่ขึ้นกับพี่ธัญญา
พิธีกรอีเวนต์น่ะเหรอ ไม่ได้ทำมาหลายสิบปีแล้ว
อืมก็หลายคนอยากให้แม่กลับไป
อืม คิดถึงคนคิดถึง
อย่าเลย
แต่ค่าตัวเท่า
แล้วให้
วิ่งไม่ไหว
เดิมนะ
เป็นพิธีกรคู่กับพี่หนุ่มอ่ะ
โอ้โห
ตีกันอยู่
วิ่งไม่ไหวแล้วแก่แล้ว
บนเวที
<laughs> ก็คือเชิญแขกขึ้นมาไม่ได้สักที
ไม่หรอก ไม่หรอก พี่ว่ามันเป็นยุคของพวกเขาเนี่ยเป็นยุคของนุ้ยเป็นยุคของ
อ่า
อืม
ปุ๊กโกะมันเหมาะกับยุคแล้วมันไม่ใช่ยุคเราแล้วอะไร
ก็
อ
เงี้ย
อืม
ถูกืต้องแล้ว
ม
ใช่พอยุคแม่ต้องเล่นหนังอย่างเดียวหอแต๋วแตกมาอะไรแล้วนะหอ
อ่า <laughs> เอา
มันเป็นยุค
แต๋วแตก
อีกแล้วเหรอเอาอีกแล้วเหรอ
ของพวกเขาแล้วล่ะจริงๆนะ
อ่ะ